สวัสดีครับพบกับช่องแอมมี่กินเล่นเที่ยว Channal พี่น้อง พบกับพวกผมคนเก่าคนเดิมกับทีมงานอีสานน้ำล้น
พี่กายมันเปิดยาคาเด้
วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจรถเกี่ยวเขานะครับ พี่น้องในหนามันก็เลี้ยง
15,000
เนี่ยนะครับพร้อมหน้าพร้อมตากันครับทีมงานขาดแต่ผู้ใหญ่บ้านหมู่17กับบุ่มมาแดง บุ่มมาแดงไปเล่นดินเนี่ยพี่น้อง บ่ได้ว่าง ไปเกี่ยวเขาร้อยเอ็ด มหิศักดิ์ ติดชัยครับพี่น้องในหนารถเกี่ยว กับฟิว นานงครับหรือช่างนงพี่น้อง
ยืมไปเลย
นะผมมานะโตะนะขานครับป๋าขาน เอาเสียพี่น้องรองนายกตำบลปะหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามของเราพี่น้อง นี่ครับท่านรองนายก
อยู่ใกล้บ้านนายแหละตอนนั้น
การกินเลี้ยงกันนะครับพี่น้อง
คนเบาเท่า
ครับโซเลกันครับพี่น้องป๋าขัน กับ รองนายกครับหรือรองเสียพี่น้อง แซ่บเป็นแซ่บครับพี่น้อง
เลยได้ล้านอยู่
เอ๊ะ
3 โลตัวนี้ ตอนเดียวนี่3 โล
เจียวเจียวพี่น้องนี่
เอาหัวหน้า ครับท่าน
ไป โจครับโจโจโจพี่น้อง
ตา ไปเสีย
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
กินก็สิงโตเลยแม่ทำตายกัด
เอาตอนนี้ก็ได้หัวหน้าเอาตอนนี้ก็ได้
นี่
แฮนกินบ่ได้แล้วตอนใหญ่โพด
เจ็บเจ็บด้วยครับพวก
นี่นะ
ครับท่านรองครับท่านรองนี่ รองนายก ตำบลปะหลานครับพี่น้อง ท่านรองหรือว่ารองเสียพี่น้อง เดี๋ยวเราก็มีครับหงทองไม่เคยรักใครนี่พี่น้อง
รักแต่ลอกอย่างเดียวติ
แซ่บเป็นแซ่บ
ตอนนี้เนาะ ตอนนี้
เอามีดมาพร้อมเลยแน่นอน
เห็นเบิ้งละคัน เห็นเบิ้งลองเห็นเบิ้ง
กักแต่ว่า
เอามีดมาวางไว้พร้อมมันเลย
ครับไทยพี่น้องบ้านเฮาพี่น้อง
เอามีดเสียบไว้สิ แอม
ฮะ
บ่ปาดเลย ปาดข้านั่น ข้าคือจะไปเนาะ เอาให้แซ่บท่านนี่คนกินข้าวเดียวเด้พี่น้องบอกเลย
เพิ่นเด็ดปกติเพิ่นเห็นกินเลยเด้แต่ว่ามื้อนี้คนหลายเพิ่นเลยปาดมา
ได้คน เจ็บหรือวะ เนี่ยไม่ได้จิ้มตัวนี้
ไอ้เจ้าเหรอ ไม่เจ้า
ตอนนี้บ่ขาดมันอยู่
โอ้ยบ่ขาดอยู่
บ่ขาด
บ่ขาดอยู่
โอ้ย
เออมาละ
พริกตบไทยเดียว
พริกพริกพริก
เดินย่องแล้วพ่อใหญ่ เนี่ย
เนี่ยครับเนี่ย
บ่ได้น่ะต่อมานี่ยังแรงมานี่
ล้านอยู่ล้านเลย หากินยากว่าได้บ่ได้
เดินย่องหลายพ่อใหญ่
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจครับพี่น้อง กินเลี้ยงไทบ้านเฮาซอยจุ
บอกว่าได้
ปีหน้าจังว่ากันไหม รถเกี่ยวข้าว
มาเอิ้นพ่อใหญ่โตมากินเอิ้นพ่อใหญ่โต
อันนี้ต้มขี้เพี้ย พริกไทยกับมเหสักครับพี่น้อง
แก้วผมกัดผมเนี่ยเนาะ
แซ่บแซ่บเลย
น้อยโพด น้อยของก่อน
เริ่มสนย่องเลยเริ่มสนย่องเลยมากันบ่
น้อยโพดโอ้ย
ทำไมมันสิเบิดก่อนไปกัน
เอาสิเพิ่มรอบเลย
ยกแล้ว
บ่ได้เหลียวบ่ได้เหลียวเอาเลยสิบ่ทันเอาบ่ทันเอา
แล้ว มาวางไปวัดบ่ได้ มึงมีกูไปส่ง
เหมือนเดิมแล้วพี่น้อง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คันมากก็กดติดตามครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามาอยู่ไทยยังไงเบิ่งกันรอติดตามครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายปูน
ใส่พี่ตีแตกมันอะไร